นี่ก็มีมาเจอกับตามใจสเต็กเนาะพี่น้องสเต็กงูสิงเนาะพี่น้องนี่งูแล้วสองตัวแล้วนี่มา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 นี่นี่กว่าแล้วนี่ยังกว่าแล้วเออมามามา
ยาวยาว
ยาวมันเนี่ยขาไปไป
โอ้
ไปตามไปดูเนาะขึ้นลงเนาะไป เป่าเนาะพี่น้องมาเลย เป่าแล้วก็ขูดเกล็ดมันออกเนาะ
เอาตรงนั้นเลยเอายอดตายเอา เลยยอดเลย
เมนูเด็ดเนาะคือซั่วซั่วงูสิงพี่น้อง เออตามใจสเต็กสิให้เบิ่ง ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ
ตัดหัวเอาบ่มี โอ้ที่บอก
เออ ครับสองสอง มา น้ำโพดแล้วเนาะทุกคน เอาตอนลงไปเลยเนาะเอางูลงไปเลยเนาะเออ ลงไป ใส่ลงไป สองตัวเด้อพี่น้องสองตัว นี่ เราจะตัดตัดเป็นตอนแบบนี้เลยเนาะ อืมใส่ลงไป โอเค ชัว มา ต้มใส่ใบมะขามได้ทุกคน เนี่ยใบมะขามเด้อ
ใบมะขามมันอ่อนใบมะขามมัน
อืมหอมมันอ่อนพี่น้อง ต้มแบบ ให้มันนั่นน่ะซีนมันหั่นเนาะเราต้องต้มใส่ส้ม
ที่เป็นหัวซะเลยเป็น เออหัวใหญ่ใช่เลย
อืม
นี่หัวใหญ่ใช่เลย
เจิดแซ่บๆโลดพี่น้องมื้อนี้
เรียบเลยว่ะ
ตามใจสแต็กเนาะสแต็ก สาดสแต็กทรายนี่แหละ อ่ะ มา สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จั่ว จังหวัดอะไรมึง
อืม อ่าสิซั่วสูตรสำเนียงเลยพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งกันเนาะ ตักยากไหม ยังลิ้นอยู่เว้ย โอเคโอเค เอาเสียด จิกๆแบบนี้แหละเนาะจิกๆแล้วก็ เอาไปซั่วเนาะ ซั่วสูตรอ่าสำเหนือเด้อ แล้วตัวนี้สิเอาไปพัดเด้อตัวนี้เด้อเอาไปพัด แท้นี่ต้องต้มอีกน้อยหนึง เอาเครื่องเขาจะใส่อั่นซั่วงูเนาะพี่น้องนี่ มีขิงมีมะเขือ หอมบัวแดงแล้วก็ผักเทียมเนาะเอาหมกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อืมตำเอาลงไปตำบัดนี้นะ อืม เราจะใส่ซั่วงูเนาะนี่เอา
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตำเรียบร้อยเนาะ นี่มา ใส่ลงไปเลย
สั่งตัวสั่งแก๊สหนึ่งบ่แม่นบ่
มันเลยเนาะพี่น้องอืม ซุปขิงเด้อพี่น้อง ขิงซุปขิงสูตรสำเหนือเด้อ นะหอมเขาก็จะมี
แนวอันบ่เป็นตาเบิ่งเบิ่งอยู่แท้
หอมลาบเนาะ หอมลาบ
บ่เข้าใจเอาตามนั้นแหละ
หอมบัว หอมป้อมเนาะพี่น้อง ใส่ลงไปใส่ลงไปนี่
ไอ้น้ำ
เป็นคู่ๆเลย มา ไอ้เอาจานมาดู
หอมละ
โอ้เสร็จ เสร็จแล้วนะ มามา เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่นี่ โอ้ นี่ มา
ตั้งใจไปเฮ็ดงานเลยเด้
อืมเสร็จสุด สำเนือเนาะพี่น้องนี่นี่นี่มา มานี่เห็นบ่ อ่า จักหน่อยไปไปกินเนาะจักหน่อยเนาะเอ้ย เมนูต่อไปเนาะเนี่ยผัดผัดงูเด้อผัดงูผัดงูมา นี่ ทีแรก ใส่น้ำมัน มันพืชมันพืช เดี๋ยวล้างมือกัน เอ๊ะหอมใส่เนาะ หอมเทียมหอมเทียมหอมบัวเนาะมะเขียวเนาะ หอมหอมแล้วก็ หอมแล้วก็เอางูลงเนาะพี่น้อง เกี่ยวไปเลย
อันนี้ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วย
ผู้ช่วยเชฟอ่ะ
ผู้ช่วยเชฟ เริ่มหอมแล้วเด้ อ่ะผู้ช่วยเชฟเนี่ย
เมนูต่อไปจะผัดใส่นี่แหละ ผัดใส่หอมมันนี่แหละ
เปลี่ยนแล้วเนาะเนี่ยเชฟแท้หน่อยเนาะ
ใส่เผ็ดลงไป เดี๋ยวไปก่อน เอากินเลยวะ
อย่าเด้อ
ผัดหอมๆหน่อยมา ผัดหอมๆเอางูลงพี่น้อง ใส่ได้เลยใส่ได้ ใส่ได้เลย
ใส่เลย
ใส่เลยบ่
ใส่เลย
ใส่เลยวะ
ใส่เลย
ใส่เลยอ่ะใส่เลย
ใส่อีกบัดนี้
เออใส่เลย นะ
เสียบหลายเสียบหลายเราอ่ะ
เดี๋ยวมาใส่สิ
เออใส่ก็ได้ใส่รส ใส่ไหมคือหอมเลย
ฮะ
หอมเลย
ว่าเฮ้ยวะ
เออบ่แท้นะ
อืมใส่ใส่ใส่
นะ โอ้ ยสิ
อ่ะสูตรใหม่ว่ะสูตรใหม่ว่ะ
เออเลือกใช่ไหม ผัดก่อนเนาะ
ผัดขา
โอ้ยปีนเลยบ่ เชฟกระทะล้นกระทะเล็กเนาะ มาใส่หอมก่อนครับ
อันนี้น้ำจังไฟดิ อันนี้เอาเอามันออกแล้วคนอยู่นอกเอาหอม มันเหลียไปคือ
ให้มันแลบเลยแหละ
โอ้เราว่าสิหอมกินหยังเนาะเพิ่นคนทางข้างบ้านเนาะเพิ่นเว้าเนาะ
หมดนะ
มาเด้อกินซั่วงูนำกันเด้อเพิ่นว่าน่ะ
บอกเลยว่า ตัดไป
สุดของเฮาก็ส่ำนี้ก็แม่นได้แล้วแต่ว่าเพิ่น สูตรเพิ่นนี่
เอาไปก่อน เอา
ทายอย่างเดียว
ข้างในแจ้งข้างในแจ้ง อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ย ผัดงู เอิ้นเมนูผัดพิลึก เมนูแป้งว่ะผัดพิลึกนี่โอ้ โคตรนะเสียงโคตรหม้อนะว่าแซ่บแล้วได้นี่นะแต้ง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 นี่นะ เอาเอา
เดี๋ยวเอา
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่รูปไหม
เออ เอาเข้าบ่
ทายเด้บัดนี้
มาแม่
เอาสบายดีเนาะมื้อนี้มาเจอกับ ตามใจสแต็กเนาะ เมนู งูซั่วงูเนาะพี่น้อง พัดเผ็ดงูพี่น้อง มากินกินจวดจวด อืม จัดจัดจัด
อืม
เอาคำนี้ไงคำนี้ คำนี้ปุ้ยเลย ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวฮ้อนๆกินเนี่ย เรียกว่า
กินไหม
แยบ
จูงูอย่างนี้
อืม
สิง
เอา
เอาอันนี้ไม่อย่างอันนั้นไม่อย่างมันคือบ่คือกัน
ผัด จั่ว
เออ